สวัสดีค่ะ พบกับเมืองไทยบ้านที่ดินนะคะ วันนี้มีรถมานำเสนอนะคะ ฟ้าจะพาไปดูรถต่างๆค่ะ เรามีหลายรุ่นหลายแบบนะคะ อันนี้เป็นขนาด สิบสอง เมตรทั้งหมดนะคะ ประมาณ สี่สิบ ที่นั่งค่ะ จะมีราคาตั้งแต่ สามแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ จนถึงราคา หนึ่งล้านบาทค่ะ แตกต่างกันก็ตรงที่เครื่องระบบแอร์และระบบช่วงล่างนะคะ ราคา สามแสน กว่าขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีพร้อมใช้แต่ว่าจะเป็นรุ่นแอร์แขวนนะคะ จะมีนิสสันอยู่ สอง คันนะคะ ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่น ค่ะ พร้อมใช้นะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่าแต่งแบบหรูหราหมาเห่า วี ไอ พี มากเลยค่ะ จะมี Mitsubishi Nissan Hino นะคะ แล้วก็ Isuzu แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบรุ่นไหนนะคะ สนใจก็นัดดูรถได้แถวแถวสุวรรณภูมินะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันนะคะ ในราคานี้นะคะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ อย่าง อย่างคันนี้ก็ต่อมาจากบ้านโป่งนะคะ บอดี้สวยมากเลยนะคะ ขนาด เก้า เมตรก็มีนะคะ เรามี เก้า เมตรอยู่ สองสาม คันค่ะ เป็นมินิบัสพร้อมใช้แบบสวย ภายในแต่ละคันเนี่ยแต่งมาแบบ วี ไอ พี มากเลยค่ะ เฉพาะค่าตกแต่งราคาก็เกินล้านแล้วนะคะ ซื้อตอนนี้คุ้มมากเลยนะคะ ในยุคโควิดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวท่องเที่ยวก็จะต้องกลับมา แต่ว่าราคารถบัสเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ถูกที่สุดแล้วนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อฟ้าเข้ามาได้นะคะ รถเบนซ์ก็มีนะคะ อย่างคันนี้เป็นเบนซ์นะคะ ช่วงล่างเบนซ์ เครื่องเบนซ์แท้เลยนะคะ เป็นระบบแหนบเนี่ย เครื่องเบนซ์เนี่ยดูแลมันทแนนง่ายนะคะ แล้วก็คันนี้ต่อมาก็จะเป็นฮีโน่ค่ะ แล้วก็จะเป็นเครื่องนิสสันก็มีนะคะ ราคาจะเป็นแบบว่ามีเครื่อง เอ็น จี วี ก็มีนะคะ คันนี้เป็นแดวูค่ะ มีแบบให้เลือกเยอะนะคะ แต่ง วี ไอ พี คันนี้สามละ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น มีที่นั่งหรูหรามากเหมือนเครื่องบินเลยนะคะ
ช่วงนี้ไฮไลท์ ถ่าย ภาพนิ่งไปด้วยเลยหัวใจนั่น
คันนี้ดูรถที่นครปฐมนะคะ สนใจคันไหนทักมาได้นะคะ โทร ศูนย์ แปด เก้า หกเจ็ดแปดสี่หนึ่งแปดแปด
หัวใจครับส่วนนี้คือหัวใจนะครับ
หรือ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เจ็ด ห้า หก หก แปด นะคะ ติดต่อคุยกับฟ้าโดยตรงได้เลยค่ะ มีทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ แต่ละคันเงื่อนไขแตกต่างกันนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ที่จะโทรติดต่อเข้ามาค่ะ โทรแล้วสอบถามคุยกันก่อน มาดูรถก่อนค่ะ ชอบแล้วค่อยซื้อค่อยจองได้นะคะ มีแบบให้เลือกมากมายนะคะ เอาไปวิ่งพนักงานหรือวิ่งโรงเรียนก็ยังมีงานให้อยู่นะคะ ใครมี connection ดีๆ มีดีลดีๆ ที่ต้องการใช้รถ ติดต่อโทรคุยปรึกษาหารือกันได้นะคะ จะซื้อสดหรือซื้อผ่อนระยะสั้นหรือผ่อนระยะยาว เรามีเงื่อนไขให้เลือกมากมายนะคะ แต่ละคันแต่ละแบบนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เจ็ด ห้า หก หก แปด ฟ้ายินดีให้คำตอบให้คำปรึกษาทุกท่านค่ะ ดูให้ชอบใจก่อนนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ ตัดสินใจชอบแล้วค่อยซื้อนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่เราจะได้คุยกัน แล้วก็ได้ เอ่อ